สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวางแชนแนลนะครับเรากลับมาเยี่ยมเยียนนะครับสวนของคุณยายนะครับหรือที่เรียกว่าสวนอะไรครับ
สวนน้องซุปเปอร์ค่ะอะไรบ้างนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ อันนี้เป็นฟอร์มกอใช่ไหมครับตู้ไหมฮะอันนี้
ไม้นอกตู้ค่ะ
ปาดภาษาอีสานเขาเอ่นว่าคือเรื่องได้งามแท้เนาะปาดทีโทอันนี้ใช้สูตรปุ๋ยอะไรครับ
ใบก้ามปูอย่างเดียวค่ะ
ล้วนๆเลย
ค่ะ
มีมูลสัตว์ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรฟอร์มกอไม้นอกตู้ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับสวนน้องซุปเปอร์ก็จะมาแบ่งบอนสีราคาแบ่งปันเนาะนะครับสำหรับวันนี้จะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยนะครับเรามาเข้าสู่บอนสีสวยๆของสวนน้องซุปเปอร์กันเลยนะครับต้นนี้นะครับโอ้สวยมากๆเลยต้นนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
ค่ะ เอาละครับครับ
มณีพันล้าน
โอ้มณีพันล้าน จากสวนคุณกวางใช่ไหมอันนี้เป็นคุณแม่เล่าว่านะครับได้มาตั้งแต่เป็นกล่องสุ่มที่เราสุ่มให้ตั้งแต่แรกๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
นะครับโอ้โหแก
โชคดีมากเลยนะเนี่ย
โชคดีมากๆเลยนะครับได้กล่องสุ่มมณีพันล้านเป็นบอนที่จดชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ขอให้ปังๆเฮงๆนะครับคุณแม่นะครับมาเลยครับวันนี้คุณแม่จะแบ่งบอนสีต้นไหนบ้างครับผมแนะนำได้เลยนะครับบอกราคาได้เลยนะครับเริ่มเลยครับ
สุดยอดสวยมาก
เรามาเริ่มต้นแบ่งบอนสีสวยๆกันนะครับกับสวนน้องซุปเปอร์นะครับต้นนี้เรียกว่าพระนครใช่ไหมครับ
พระนคร
แบ่งเท่าไหร่ครับ
150
150เอ๊ะมีค่าส่งไหมฮะ
ค่าส่ง ประมาณ50 บาทค่ะ
EP นี้นะครับสวนน้องซุปเปอร์นะครับ คุณแม่บอกว่าค่าส่งมาเหมา50 บาทเนาะ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นพระนครต้นละ150เนาะก็จะเป็นกระถางใหญ่มากนะครับกระถาง5นะครับนี่ สวยมากๆเลยนะครับพระนครนะครับ150 บาททุกกระถางเลยใช่ไหมครับ
ทุกกระถาง
อ๋อแล้วอันนี้แบ่งไหมครับอันนี้ต้นอะไรครับ
อันนี้ มงกุฎเพชรค่ะ
มงกุฎเพชรเท่าไหร่ครับฟอร์มกอด้วยปาดพูดนะ
ต้นละ 100ค่ะ
ต้นละ100นะครับปาดเจ้าบอกคอยเอาได้เหนียวมา
ฟอร์มกอค่ะ
FC ทุกทน มาเลยครับต้นต่อไป อันนี้เป็นธาตุบางแก้วหน้าขาวเนาะนี่หน้าแผงนี่อันนี้แบ่งไหมฮะ
พระบางแก้วหน้าขาว ไม่แบ่งค่ะ มีต้นเดียว
ไม่แบ่ง
<laughs> ต้นนี้ก็แบ่งค่ะ
จีบเอานะครับหลังบ้านอันนี้ต้นอะไรครับนี่
ให้ลูกไม้ค่ะ
ว้าวลูกไม้สวยมากเลยจริงๆหน้าเขาเหมือนมณีสัตบันเลยนะครับอันนี้เอาไปผ่าน่าจะแผงสวยเนาะอันนี้แบ่งไหมครับเท่าไหร่
อันนี้150ค่ะ
150 ปาดกระถางดังกระถาง 5กระถาง 6กระถาง8พุ่นนั่นน่ะ
กระถางแปด กระถางแปด
เฝ้าเด้อเฝ้าเด้อ FC ไปเลยครับไปต่อไปเลยครับคุณแม่อันนั้นแหละศิลาหุ้มทอง
อ๋อศิลาหุ้มทอง
เท่าไหร่ครับแม่
250ค่ะ
250 บาทสวยมากๆเลยครับ FC ทุกท่าน โอ้ยรีบ F เด้อรีบ F เด้อค่าส่งมาเหมา50นะครับอย่าลืมนะครับ นั้นศิลาหุ้มทอง250ปีที่แล้วเราซื้อกันเป็นพันเลยเนาะ5,000 6,000เหมือนกันนะ
แพงตัวเป็นราคา
อีหลีปะเดี๋ยวเราไปชมต้นต่อไปที่ตู้นี้นะครับเป็นตู้ที่คุณแม่แยกหน่อออกมาเยอะแยะเลยนะครับส่วนน้องซุปเปอร์นี่นะครับก็จะไม่ค่อยผ่าเนาะแม่เนาะจะเป็นแยก
แล้วเรามากันเลยครับ ทำต้นไม้แยกหน่อ
หน่อทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าผู้เฒ่านะว่ามีเวลาพานะครับเอาเวลาไปเลี้ยงหลาน <laughs> มาเลยครับ คุณแม่จะแบ่งต้นไหนต่อเลยอันนี้อะไรครับ
อันนี้พญาไกรสอนค่ะ
อุ้ยพญาไกรสอนบอนเกลาเท่าไหร่ฟอร์มกอด้วยแม่ครับแม่แบ่งเท่าไหร่
150ค่ะ
150พญาไกรสอนบอนเก่านะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่ดูทรงใบก่อนแล้วเป็นฟอร์มกอด้วย150คุ้มต้นนี้ต้องรีบเลยนะครับ FC ทุกท่าน
150
นี่มีต้นไหนอีกอันนี้ต้นอะไรครับแม่ อันนี้ต้องดูชื่อก่อนนะครับ
อันนี้เมืองใหม่อะไร
อันนี้อะไร
เมืองภาสาร
เมืองใหม่พาสารเมืองใหม่พาสารนะครับอันนี้ก็จะเป็นบอนเก่าทั้งนั้นเลยนะครับเมืองใหม่พาสารนะครับ ก็สวยมากๆยิ่งโตเขาจะกัดตอนนี้เขามีเม็ดแล้วนะครับนี่สวยมากๆเลย แม่แบ่งที่เท่าไหร่ครับเมืองใหม่พาสาร150เหมือนกันนะครับมี2ต้นเนาะใช่ไหม
150
เมืองใหม่พาสารมี2ต้นนะครับใครสนใจบอนเก่าๆก็ ทัก ที่เบอร์โทรที่เราให้ไว้นะครับสวนน้องซุปเปอร์นะครับหรือ ID Line เดี๋ยวเราขึ้นให้นะครับ add กันเข้ามาได้เลยนะครับ EP นี้คุณแม่ก็มีค่าส่งเหมา50 บาทนะครับอันนี้ต้นอะไรครับผม
ตัวนี้สุขีพจัดทัพค่ะ
สุครีบจัดทับใช่ไหมครับโอ้โห ทรงใบแข็งแรงมากเลยนะครับสุครีบจัดทับแบ่งเท่าไหร่ครับ
100เดียวค่ะ
100 บาทสุครีบจัดทับนะครับ โอ้มีแต่ต้นสวยๆอันนี้อะไรครับพรเจ้าสัว
นี่พันเจ้าสัว
คุณแม่แบ่งไหม
200ค่ะ
200นะครับถ้าไม่รีบแคปเสร็จสวนคุณกวางแน่นอนนะ <laughs> สวยมากๆเลยนะครับนี่พรเจ้าสัวเอาไปผ่ายิ่งแผลงสวยนะครับนี่กำลังมานะเห็นว่าราคากำลังมานี่แต่ต้นนี้กระถาง5เลยนะครับ200 บาทนะครับ อันนั้นต้นอะไรครับแม่
อันนี้ตัวนี้เอกราชค่ะ
เอกราชก็เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะครับกระดูกเขียวนะครับวิ่ง พื้นขาวสวยมากเลยนะครับเอกราชยิ่งโตยิ่งสวยนะครับเป็นบอนเก่านะครับเท่าไหร่ครับ
100ค่ะ
100 บาทว้าวสวยมากๆเลยอุ้ยเห็นแวบๆนู่นเศรษฐีพันล้าน เศรษฐีพันล้าน
4,000 ล้าน
ด่างด้วยเท่าไหร่ครับ
200ค่ะมีลูกด้วย
200 บาทอุ้ยมีลูกด้วยได้2ต้นตกต้นละร้อยเนาะ ถ้ามีลูกนี่ทุกคนครับ FC ทุกท่านครับน่าจะลงหน้าหนาวแล้วขึ้นมาใหม่ตัวนี้หัวน่าจะใหญ่ ต้นเนี้ย
ขึ้นไหม
ผมแนะนำนะครับแคปแล้วก็ทักเข้ามาที่สวนน้องซุปเปอร์ได้เลยนะครับนี่แนะนำนะครับเศรษฐีพันล้าน200 บาท ต้นต่อไปมีอะไรบ้างครับแม่ อันนั้นอะไรครับผม
มิ่งมงคลค่ะ
มิ่งมงคลเท่าไหร่ครับ
150
150สวยมากนะครับยิ่งโตยิ่งสวยดูสิ เป็นใบที่ใหญ่มากเลยนะครับผม มีอะไรแนะนำอีกนี่หลวงราชเท่าไหร่ครับนี่หลวงราชเสน่หาต้นใหญ่มากเลยกระถางหนึ่งมี 2ต้นเลยนะนี่
ว่า สถานี150
150หลวงราชเสน่หา150 บาทนะครับ
ต้น
กระถางใหญ่นะครับบอนสวยด้วยนะครับส่วนมากของคุณแม่ก็จะเป็นใบก้ามปูล้วนๆนะครับไม่ได้ผสมมูลสัตว์เลยนะครับ แล้วก็สวนน้องซุปเปอร์นี่เลี้ยงบอนได้สวยมากนะครับนี่ผมให้ดูนี่บอนนอกตู้ล้วนๆเลยนะครับนี่สวยมากฟอร์มกอนะครับนี่ ใบก้ามปูล้วนนะครับนี่นอกตู้แล้วก็แยกหน่อมาจากแม่เหล่านี้นะครับนี่อันนี้ต้นอะไรครับแม่
ตัวนี้มหาดไทยค่ะ
มหาดไทยเป็นบอนสาย dark เนาะมหาดไทยสาย dark สวยมากเลยนะครับมีเม็ดชมพูแล้วนะครับเท่าไหร่ครับ
150ค่ะ
150 บาทนะครับว้าวชายชลชายชลว้าวต้นใหญ่ ชายชลแบ่งเท่าไหร่ครับ
150 ค่ะ
1 2 3 4มี4กระถางกระถางใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ150 บาทนะครับย้ำว่าแบ่งแต่ต้นป้ายไม่ป้ายไม่แบ่งเนาะ
ค่ะ
เขียวๆไม่แบ่งนะครับสวนน้องซุปเปอร์เขาจะแบ่งแต่ชายชลที่ป้ายแดงแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ150 บาทนี่มีต้นใหญ่ๆนะครับรีบทักกันเข้ามาเลยนะครับ ต่อไปมีแบ่งชุดฝั่งนี้บ้างไหมครับแม่ โอ้มีแต่ต้นสวยๆนู่นนพเก้านพเก้าเท่าไหร่ครับ
นพเก้า200ค่ะ
นพเก้า200มี2กระถางเท่านั้นนะครับหน้าเหลืองด้วยเขาเอิ่นว่าหน้าเทพนะแหมปี64นี่มันเป็นบ่อนแร่แพงเด้ FC ทุกท่านครับผมนี่นะครับนพเก้า200 บาทมี2ต้นนะครับรีบทักกันเข้ามานะครับ
ต้น
ช้าหมดอดนะครับอันนี้ศิลาหุ้มทองหน้าทองด้วยนี่เห็นไหม
ศิลาหุ้มทอง
หน้าด่างด้วยมีด่างทองด้วยเห็นไหม นี่ครับ FC ทุกท่านเท่าไหร่ครับแม่
200ค่ะ
200 บาทนะครับศิลาหุ้มทองนะครับว้าวสวยมากไอ้นี่บอนเก่านี่อะไรครับ สวยมากเลย
พญาไกรสอน
พญาไกรสอนเท่าไหร่ครับแม่
150
150นะครับใครสายบอนเก่าต้องรีบเลยนะครับรีบทักกันเข้ามานะครับแล้วถ้าใครอยากจะมาชมสวนก็อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวพิกัดเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบหรือโทรมาถามที่เบอร์โทรก็ได้ยิ่งมารับหน้าสวนแม่ยิ่งให้ถูกนะครับเพราะว่าต้นไม้ก็จะสมบูรณ์นะครับไม่ต้องแพ็คแล้วก็เหี่ยวเฉากลางทางนะครับเพราะว่าต้นไม้ถ้าแพ็คแล้วเดินทางก็จะมีการทิ้งใบต้องเข้าใจในองค์ประกอบของธรรมชาติด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมตู้ต่อไปกันเลยครับตู้บอนเก่าอีกตู้หนึ่งนะครับนี่กับสวนน้องซุปเปอร์นะครับนี่สวยมากๆเลยนี่กระทองประเสริฐแยกหน่อใช่ไหมครับ
อันนี้กวนอู เรียกหน่อ
เท่าไหร่ครับผม
ต้นนี้150
ต้นนี้150นะครับแคปกันไว้นะครับโชว์ก่อนโชว์ก่อน
อันนี้ 200ค่ะอันนี้
200 200นี่จะมี2ต้นนะครับ 3ต้นนะครับนี่โอ
มีสามต้นในกระถาง 200 ค่ะ
้
สวยมาก
สวยมาก ว่าหนาหอด FC หรอวะน่าจะเสียสวนคุณกวางนี่แหละ
อันนี้ก็200 สองต้นในกระถาง
อันนี้ 200สวยมากมี2ต้นในกระถางกินรีเท่าไหร่ครับ
150
150 ข้างในน่ะ
กระถาง 8
ข้างในในบอนใบสวยมากเลยนะครับนน แม่อาจจะไม่ถึงนะครับ นี่เท่าไหร่ครับอันนี้ต้นอะไรครับ
กวนอู
อันนี้กวนอูเท่าไหร่ครับใบสวยมาก
150
150นะครับกวนอู150 บาทนะครับ
อู
อันนี้อมพับพราหนุมานอมพับพราเท่าไหร่ครับแม่
200ค่ะ
200มี2กระถางอันนี้200นี่ใหญ่กว่าอันนี้เท่าไหร่อันนี้เล็กกว่า
อันนี้ไม่ใช่อมพาย
อันนี้เป็นอะไรฮะ อันนี้เป็นจุลพลจุลพลเท่าไหร่ครับ
จุลพล 150
จุลพล150อมพระพา200นะครับโอ้กระถางมีแต่กระถางใหญ่ๆนี่เป็นม้ากันทกะนะครับผมแนะนำเลยนะครับกระดูกขาวสวยมากจริงๆนะครับมี1
อันนี้ม้ากันทกะ สวยมากเลย
2 3 4ม้ากันทกะมี4ต้นเป็นฟอร์มกอล้วนๆนะครับ
กระถางละ 200 ค่ะฟอร์มกอ
ย้ำนะครับเป็นฟอร์มกอนี่ครับนี่
มีลูกแล้ว
เจ้าเบิ้งโค่นมันเนี่ยบักใหญ่นี่แสดงมีหัวมีลูกบักคักเด้อม้ากันทกะนะครับเท่าไหร่นะครับ200 บาท
200ค่ะ
สวยมากนะครับใครสนใจบอนเก่านี่ส่วนนี้ต้องเป็นสายบอนเก่าล้วนๆเลยนะครับนี่มาฝั่งนี้บ้างครับแม่เบบีสวยงามมากเลยโอ้นี่ต้นอะไรครับนี่ ต้นอะไรครับ สวยจริงๆนะครับนี่ อันนี้เป็นดาราพันธุ์ ดาราพันธุ์มี2ต้น 3 ต้นเท่าไหร่ครับ
สามต้น ต้นละ100ค่ะ
ดาราพันธุ์ต้นละ100 บาทสีสวยมากนะครับใครชอบเอาไปไว้ผสมเกสรก็ทำให้สีสวยอีกสีหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็ลูกไม้
อันนี้เป็นลูกไม้นะครับแบ่งเท่าไหร่ครับสีเขียวๆ
ต้นละ 100ค่ะ
ต้นละ100 บาทนะครับ
ลูกไม้ใบกลม
ใบกลมนี่ธิดาสวรรค์แม่แบ่งไหมครับธิดาสวรรค์
150
150นะครับสวยมากเลยนะครับโอ้อันนี้ใบสีม่วงเลยม่วงมงคลนะครับเป็นไม้ของท่านอาจารย์ชวลิตนะครับม่วงมงคลนะครับสามารถเอาไปทำเกสรหรือเอาไปตั้งทำจำนวนได้เลยนะครับนี่เท่าไหร่ครับม่วงมงคล
อันนี้ ม่วงมงคล 150
150 บาทนะครับ นู่นใบไผ่ใบไผ่ใบไผ่สวยมากครับเท่าไหร่แบ่งไหมฮะ
กระถางนี้ 200ค่ะ
โอ้นู่น กระถางนู้นใบไผ่200นะครับ
มีลูกแล้ว
มีลูกด้วยสวยมากเลยนะครับนี่เห็นไหมใบไผ่ สวยมากๆ200นะครับใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรา พาชมบอนสีสวยๆต่อเลยนะครับ คุณแม่แนะนำเลยครับอันนี้เป็นต้นอะไรครับ
อันนี้ไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงามนะครับ
อันนี้มหาเศรษฐีป้าย ไม่ป้ายไม่ป้าย
มหาเศรษฐีไม่ป้ายไม่ป้ายเท่าไหร่ครับ
100เดียวค่ะ
100 บาทแต่ก็สวยเนาะเป็นโดนแดดแล้วก็เป็นออกแดงๆชมพูอันนี้ไก่ตัวงามเท่าไหร่ครับ
ไก่ตัวงาม100ค่ะ
100 บาทนะครับอันนั้นเป็น
อันนี้มหาชาติ
มหาชาติเท่าไหร่ครับ
100ค่ะ
100 บาทนะครับ
100 เดียว
ว้าวมีแต่บอนสวยๆอันนี้ต้นอะไรครับแม่
นี่มิ่งมงคล
มิ่งมงคล
มี 2ต้นในกระถาง
มิ่งมงคลกับอีกสายพันธุ์หนึ่งไม่รู้ ก็แถมไปแล้วกันเนาะเท่าไหร่ครับ
100เดียว
100 บาทนะครับอันนี้อะไรใบสวยจังเลยครับนี่ สวยมากเลยนะครับ
มงกุฎเพชรเนี่ยเหรอ
มงกุฎเพชรเท่าไหร่ครับต้นนี้
150
150 บาทนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นบอนนะครับที่หลากหลายสายพันธุ์นี้รวยล้นฟ้าหรือเปล่าครับ
สุขีบจะทับ
อ๋อเป็นสุครีบนะครับนี่ดูดีๆบางคนไปเข้าใจว่ารวยล้นฟ้าจีนนะไม่ใช่นะครับนี่สุครีบจัดทับแบ่งเท่าไหร่ครับสุครีบจัดทับ
150 ต้นใหญ่เลยอันนี้เจ้ากรุงอังวะ
150 นะครับ อันนี้เจ้ากรุงอังวะนะครับนี่ มาจากแถวกุนขแมมวยเขมร <laughs> เท่าไหร่ครับเจ้ากรุงอังวะ
80 บาท
80 บาทสวยมากๆเลยอันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ของดรุณ
หงดรุณอันนี้ยังไม่กัดสีเนาะ
ยังไม่กัดสี
ครับยังเขียวอยู่หงดรุณเท่าไหร่ครับ
100ค่ะ
100 บาทนะครับหงดรุณมี2ต้นนะ
มี2 ต้น
ไม่ใช่ต้นเดียวนะครับมี2ต้นเลยนะครับอันนี้เป็นอะไรครับเมืองอะไรนี่
เมืองภาสารบ่
เมืองภาสารโอ้เราให้ดูไปแล้วเนาะต้นนี้ก็ราคาเท่ากันเนาะ
เท่ากัน
ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตู้ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ
ไม้ค่ะ
โอ้นี่เป็นลูกไม้ใช่ไหมครับ
ลูกไม้
โอ้เท่าไหร่ครับนี่ลูกไม้หมดเลย
ต้นละ100ค่ะกระถางใหญ่แล้ว
100อู้แต่เป็นกอเนาะ
กระถางห่อเป็นกอแล้ว
นี่เป็นกอเป็นกอทั้งเลยนี่100 บาทนะครับ แดงๆสวยๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นกอเหมือนกัน100 บาทนะครับใครอยากได้ลูกไม้ทักมาหาแม่ลูกไม้ฟอร์มกอเนี่ยกระถางอย่างเงี้ยอันนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้150
เห็นบ่พ่อใหญ่เหรอเจ้าก็เริ่มเพิ่มราคาแล้วเนาะย่ายเนาะ
มันใหญ่แล้วด้วยนี่
อันนี้ก็เรารู้จักสนิทสนมกันดีนะครับกับสวนของคุณแม่นะครับ
100 ค่ะต้นนี้นี่
ก็แบ่งปันนะครับ ให้กับ FC เท่าไหร่นะครับนี่
100
100 บาทโอ้ยมี 3ต้นนะครับ
มี3 ต้น
FC ครับ คุ้มมากนะครับ นี่มีใบหูด่างด้วยนะครับ นี่เยอะแยะเลยนะครับ ก็จะเป็นชุดลูกไม้100 บาท อันนั้นต้นอะไรครับแม่
ต้นนี้ บางใหญ่
บางใหญ่เท่าไหร่ครับแม่หน้าแดงเชียว
150
150นะครับ ต้นไม้ของคุณแม่ส่วนมากก็จะขึ้นกระถาง5นะครับ หมดแล้วเป็นไซส์ตั้งแม่แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้สวยมากเลยครับนี่ อันนี้อะไรครับนี่
นั่นสุนทรภู่
สุนทรภู่อุ้ยสวยมาก นี่นะครับนี่ ผมก็เพิ่งเคยเห็นสุนทรภู่เหมือนกันเป็นบอนเก่า เท่าไหร่ครับแม่แบ่งไหมหวงยังไม่แบ่งหวงนะครับหวง
ต้นนี้นางพิว
อันนี้นางพริ้วเท่าไหร่ครับ ฟอร์ม
150
150ฟอร์มกอสวยมากเลยนะครับ อันนั้นข้างในเป็นอะไรครับแม่นี่สวยๆนี่
กวนอูเหมือนกัน
กวนอูแต่ว่าเป็นฟอร์มกอเนาะ
ความกอ
อันนั้นแบ่งไหมครับฟอร์มกอต้นนี้ในตู้นี่
แบ่งค่ะ
เท่าไหร่ครับ
250มันมี5 ต้นในกระถาง
250 250มี5ต้นตกต้นละ50ปาทิโทค่าส่ง50 บาท ไม่คิดจะเอากำไรไม่คิดจะเอา อันนี้แสดงว่าไอ้ใบก้ามปูนี้ได้มาฟรีใช่ไหมครับ
ได้มาฟรีค่ะ
<laughs> นี่นะครับ สูตรของคุณแม่ก็คือใบก้ามปูนะครับ นี่ก็ได้มาแล้วก็จะเอามาตากแดดก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ไปเก็บตามทงตามหน้าตามภาษาผู้เฒ่านะครับ โอเค ก็จะเป็นทริคเล็ก ๆ ทุกอย่างก่อนที่จะไปลงปลูกนะครับ ต้องผึ่งแดดฆ่าเชื้อก่อนนะครับ ไม่เช่นแล้วอาจจะมีเชื้อรานะครับ แล้วก็วิธีการง่าย ๆ ก็คือเห็นก้านไหมครับ พยายามเก็บก้านออกให้หมดเลยนะครับ นี่แหละคือต้นตอของเชื้อราในดินที่จะเกิดนะครับ นี่ต้องเอาก้านอย่างนี้ออกด้วยนะครับ ให้เหลือแต่ใบนะครับ แต่ว่า FC ถ้าเจ้าบีได้นี่บีจังสีได้นี่ สุดยอดเลยนี่ถ้าเจ้าบีได้นี่นะครับ จะทำการย่อยได้เร็ว แล้วก็ทำให้ต้นไม้ดูดซึมอาหารได้เลยทันทีนะครับ ก็อันนี้เป็นทริคเล็ก ๆ ที่ทางสวนคุณกวางแล้วก็สวนน้องซุปเปอร์ใช้มานะครับตู้นี้กันเลยนะครับตู้นี้เป็นบอนเก่านะครับ ที่คุณแม่เก็บไว้อาจจะมีลูกไม้นะครับ แล้วก็มีบอนสวยๆให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะครับ ลองดูเลยครับอ้าวคุณแม่มีอะไรแบ่งบ้างครับ ตู้นี้โอ้อันนั้นบอนกาบเนาะบอนกาบนำโชคใครอยากได้แบ่งไหมฮะ
อันบอดกา แบ่งค่ะ
แบ่งเป็นหน่อเนาะหน่อเท่าไหร่ดีครับ
แบ่งหน่ อละ80 บาท
หน่อละ80เนาะนี่บอนกาบนำโชค มีชื่อนะฮะ มีชื่อนะครับ นี่ อันนี้เป็นต้นอะไรครับแม่
กวนอู
กวนอูสวยมากเลย ที่นี่กวนอูเยอะเนาะแยกหน่อทั้งนั้นเลยนะครับ
แยกหน่อ
สวยมากๆเลยนะครับ พิธีกรกับสีว่าเล่าว่าไทยปนกันไปด้วยครับ
อันนี้ ปิ่นรัดไง
อันนี้ปิ่นรัดเท่าไหร่ครับ
ไม้หวยนี่
เท่าไหร่ครับ
150
150เนาะแต่ต้นใหญ่นะ
ต้นใหญ่
ปิ่นรัดนะครับ ต้นใหญ่150อุ้ยคุ้มนะ คุ้มนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตู้ต่อไปกันเลยดีกว่า เอาละครับ บอนสีตู้นี้นะครับ เป็นบอนสีอีกตู้หนึ่งที่คุณแม่อยากจะนำเสนอมากเลยนะครับ มีต้นอะไรบ้างครับผม นี่อันนี้ต้นอะไรครับ นี่เศรษฐีสุพรรณเท่าไหร่ครับ
อันนี้เศรษฐีสุพรรณ 200ค่ะ
200อุ้ยกระถางใหญ่นะ 200นี่สวยมากเลยนะครับนี่กัดสีแล้วด้วยนะครับสนใจทักกันเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวเราทางสวนคุณกวางชาแนลเนี่ยจะขึ้นเบอร์ติดต่อนะครับเบอร์โทรให้ด้วยนะครับแล้วก็
ทางใหญ่
add ID ไลน์มาเลยนะครับ
ไก่แก้วมาลัยทอง
ไก่แก้วมาลัยทองว้าวเท่าไหร่แม่
150
150 บาทถูกนะ นี่เท่าไหร่อันนี้อะไรครับแม่บอนเก่า
เพชรพันล้าน
เพชรพันล้านสวยอยู่นะนี่เป็นฟอร์มกอด้วย
200ค่ะ
200กระถาง
กระถาง 8 มี5ต้น
8ถูกมากเป็น 5ต้นนะจ๊ะ FC ทุกท่านฟ้าวเด้อบ่ฟ้าวเบิร์ดได้นี่นะครับสวยมากๆเลยอุ้ยนี่ต้นนี้ก็สวยนี่เท่าไหร่ครับนี่ขวัญดาวเนาะ ใช่ไหม
คอนดาว
นี่ขวัญดาวสวยมากเลยนะครับ แบ่งไหมครับนี่หรือมีต้นเดียว
แบ่งค่ะ
เท่าไหร่ครับแม่ขวัญดาวสวยเนาะนี่ดูสิ
มีลูกแบ่งต้นละ100ค่ะ
มีลูกอยู่นะครับแบ่งต้นละ100แต่เป็นแยกหน่อนะครับย้ำว่าไหมแบ่งไหมครับเท่าไหร่ครับแม่
นั่งสวนนี้เยอะ 100เดียวค่ะ
100สำหรับ EP นี้นะครับทางสวนคุณกวางชาแนลก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสวนของน้องซุปเปอร์ด้วยนะครับ
บาท
นี่คุณแม่ก็ใจดีน่ารักนะครับให้เราได้เข้ามาเยี่ยมชมบอนสีสวยๆไม่ว่าจะเป็นฟอร์มนอกตู้ฟอร์มกอนะครับและอีกหลากหลายสายพันธุ์นะครับถ้า FC ในจังหวัดกาฬสินธุ์หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับอยากจะมาชมสวนมาได้ยังไงบ้างครับแม่มาทางไหนใกล้สุด
ตำบลห้วยโพค่ะบ้านดงพยอม
ตำบลห้วยโพใช่ไหมบ้านดงพยอม
บ้านดงพยอมตำบลห้วยโพ
หรือ โทรมาที่เบอร์นี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
add ไลน์มาก็ได้ถ้าอยากจะเข้ามาชมนะครับหรือนะครับสนใจติดต่อสั่งทางออนไลน์นะครับคุณแม่ก็มีบริการส่งไปรษณีย์ให้ด้วยนะครับส่วนโอกาสหน้าเราจะกลับมาเยี่ยมชมสวนน้องซุปเปอร์อีกครั้งหนึ่งตอนไหนฝาก FC ทุกท่านติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกับสวนคุณกวางแชนด้วยสำหรับ EP นี้ต้องกล่าวคำว่าลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ